หาหมอ
ใช่
ที่ศรีสะเกษ เขาทำทำยังไงบ้างครับ
เขาให้ไปนั่งบนหัวเข่าหมอหมอเขาให้นั่งอย่างนี้แหละ
อ่า
นั่งทับหัวเข่า แล้วก็เอาเอาเอาอย่างนี้นั่งปุ๊บเขาเอาขาเราเนี่ยเงี้ย เขาจับปุ๊บข้างหลังมันจะเป็นบึ๊บบึ๊บบึ๊บ
อ๋อ
แป๊บเดียว ตอนแรกไปในนั่งก็ไม่ได้นะ
เขาล็อกคืน เนี่ยนะ
ลุกก็ไม่เกือบไม่ได้อ่ะ
อ่า อ่า
เขาวัวเขากายภาพให้เรานาน นานอยู่พอจะลงมานั่งปุ๊บเขาว่า
อ่า
ลุกสิ เราก็ นั่งก่อนแล้วก็ลุกนั่งลุกปุ๊บมันยังมันยังฝืนอยู่ใช่ไหมเพราะว่ามันมัน
ครับ อ่า
มันเจ็บแรงอ่ะ ขึ้นไปข้าไอ้กายภาพบำบัดอีกทีนึง ทีนี้เอาลงมาปุ๊บนี่เดินเดียวกันนั่นแหละเรา
อืม ครับผม
ถ้าได้เสียเวลาแล้วมันก็ต้อง เสียอยู่แล้วแหละคุ้มหน่อยถ้าไม่คุ้มก็เสียเวลาตัวเองด้วย
คุ้มหน่อย ครับผม ทุกวันนี้ยังคิดว่าคุ้มไหมครับเลี้ยงวัว
ถามว่าคุ้มไหม มันยังไม่คุ้มหรอกแต่ว่ามันสงสารมันอะ คือยังไงก็ต้องเอาไว้นะ
อืม ครับผม คือขายไม่ได้แล้วกันเนาะ
ขายไม่ได้
ครับผมถ้า
เอาไว้อย่างนี้แหละ
ก็ต้องเก็บไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะ
เก็บอย่างนี้แหละ
ครับผม รอจังหวะ
มันต้องมีจังหวะมันต้องมีจังหวะแล้วสักวันหนึ่ง
อ่า คุณอาคิดว่าอีกสักกี่ปีอะถึงจะขึ้นราคา
สองสองปีน่าจะ สองปีนะ
สองปีนะ
ใช่
ตอนนี้วัวแถวบ้านเราหายากยัง
ช่วงนี้
เริ่มเริ่มเริ่มหมดหรือยัง
มันเริ่มกระเตื้องแล้วนะ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
โอ้ผู้ชมครับ คลิปนี้ต้องทหารเก่าเลยนะครับนี่ ลอดลวดนะครับ โอ้ อันนี้คือหญ้า ทุ่งนานะ
หญ้าทุ่งนา
ครับผม ทำไมได้มาเกี่ยวช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้มันตอนเช้าก็ไปหว่านปุ๋ย
อ่า
กลับมาบ่ายๆก็พักผ่อนแป๊บหนึ่งก็ออกมาเกี่ยวข้าวเออเกี่ยวหญ้า
อันนี้ตั้งแต่กี่โมงครับ
ประมาณบ่ายบ่ายสี่
บ่ายสี่โมงนะ
ครับ
ตอนนี้ก็จะ หกโมงเย็นละ สองชั่วโมงเลยนะครับ
สองชั่วโมงแล้วมันได้เยอะแล้วแหละ
ใช้เคียวเกี่ยว
เครื่องเครื่อง เครื่องตัดหญ้า
โอ้เอียงเอียงอย่างนี้ตัดได้ด้วยเหรอครับ
อย่างนี้
อ๋อ ก็ต้องฝีมือเหมือนกันนะ <laughs> อ๋อ
ขึ้นนะ
ครับผม ผมว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เลี้ยงวัวนะ เราก็จะไม่เกี่ยวหญ้าตรงนี้เนาะ ถูกต้องไหมครับ
ถ้าไม่เลี้ยงวัวมันไม่สะอาดหรอก
อืม
คานาไม่สะอาดเลยถ้าถ้าไม่เลี้ยงวัวนะ
ครับผม
ถ้าคนอื่นไม่มาเกี่ยวก็ มันแก่อยู่นี่แหละ
อืม
นี่อาศัยว่าเลี้ยงเลี้ยงเองแล้วก็ เกี่ยวเองด้วย
ครับผม
คานามันจะได้สะอาด
ครับผม
ถ้า ตอนแรกว่าจะปล่อยวัวให้มันกินตลอดแหละ
อ่า
พอดีเนี่ย ปีที่แล้วก็เป็นเม็ดเลยนะ มันเอา เนี่ยมันหลอดหัวมามันก็กิน
อ๋อ
เลยว่า ขังไว้ก่อน ขังไว้ก่อนกำลังหานู่นไม้ไม้ไผ่เอามาทำแซมเนี่ย
ครับผม
แซมลวดหนาม
อืมมันหย่อนกันไปเนาะ
มัน มันมันหย่อนปุ๊บวัวมันเล่นตัวมันก็ลอดหัวเข้ามามันก็ถึงเลยเพราะว่ามันหย่อน
วัวเล่นตัวได้ อ๋อ ครับผม
ไปหาไม้มาแล้วนะ
เตรียมแก้ไขแล้ว
เตรียมแล้วเตรียมแล้วเลยเลยเลยไม่ได้ปล่อย
<laughs> ครับผม
ขังไว้ก่อน
อืม โอ้แต่ข้าวปีนี้สวยมากเลยนะ
ครับ
สูงใช้ได้เลยนะ
ใช้ได้กำลังพอดี
กำลังพอดีนะครับ อันนี้ใช้ปุ๋ยอะไรครับบ้างครับนี่
ปุ๋ยในคอกด้วย
ปุ๋ยในคอกด้วยนะ ปุ๋ย
ทีนี้แบบว่าปีนี้มัน ยังไงล่ะฝนมาช้าข้าวมันแก่ ข้าวมันมันแก่ก็เลย เอายูเรียอย่างเดียวเลยรอบแรก
อ๋อ
ช่วยมันกระตุ้นมันหน่อย
ข้าวมันแก่คือมัน
มันมันมันยังไงล่ะ
อายุมันได้แล้วแต่
อายุมันอายุมันเกินแล้วมัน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 กินปุ๋ยแบบปุ๋ยสูตรต่ำแล้วมันมันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ
เอายูเรียเร่งทีเดียวเลย
ทีนี้ต้องกระตุ้นยูเรีย
กระตุ้นยูเรียแล้วก็ปุ๋ยรอบสองไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
ครับผม
วันนี้ไปหว่าน อยู่นานู่นอะไรสิบ สิบสี่ไร่
ครับผม
ปุ๋ยก็ประมาณห้าห้ากระสอบนี่แหละ
อืม สรุปแล้วทำนา ขาดทุนหรือกำไร
ถ้าเป็นคนอื่นไม่รู้นะ ผมคือเครื่องทุ่นแรงเองหมด
อ่า
รถเกี่ยวก็ของตัวเองแล้วก็
รถเกี่ยวของเราเอง
รถไถ
รถไถของเราเอง
ครับ
ค่าน้ำเอากลมๆเลยนะลงทุนประมาณสักกี่หมื่นครับ
มันไม่ค่อยได้คิดเท่าไหร่นะ
<laughs>
มันมันมันหลายขั้นตอน
หลายขั้นตอนพูดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แต่เอาเป็นว่าได้กำไรอยู่ใช่ไหมครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นะ ถ้าไม่ได้คงไม่ทำเนาะเอางี้ดีกว่าเนาะพอได้นะครับนะ
ครับ พอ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 ได้อยู่
น้อยอย่างน้อยมีข้าวกินแล้วกัน
ใช่
ครับผม โอ้ผู้ชมครับ ผมพูดจริงนะถ้าไม่เลี้ยงวัวเนี่ยไม่มีทางได้ที่จะมาตัดหญ้าตรงนี้นะ
ไม่ได้เลยปล่อยให้เขามาตัดไม่รู้เขาจะมาไหมปีนี้ยิ่งคนเลี้ยงวัวน้อยด้วย
ทำไมถึงว่าอย่างนั้น
บางคนก็ว่าวัวไม่มีราคาเขาก็ปล่อยทิ้งเยอะ
อ๋อ
แต่ก่อนนี้อู้หญ้าตามคะนานี่แย่งกันนะ
ถึงขั้นขอแหละเนาะ ถึงถึงขั้นเหมาแหละ
ขอ ใช่
อ่า ปีนี้ไม่ไม่มีคนมาขอเลยใช่ไหมครับ
มันมีแต่พวกขี้เกียจเข้าไปเอาข้างในอ่ะ มันอยากจะเอาแต่ข้างติดติดถนนเนี่ย
อ๋อ ติดถนน เมื่อกี้คุณอาบอกว่า ยกของ
ใช่
หลังดัง
มันลั่นเลยปักเลย
ปักเลย
ลุกไม่ได้เลยอยู่กับที่เลย
ลุกไม่ได้เลยทีนี้ไปหาหมอ
ใช่
ที่ศรีสะเกษ เขาทำทำยังไงบ้างครับ
ก็ให้ไปนั่งบนหัวเข่าหมอหมอก็นั่งอย่างนี้แหละ
อ่า
นั่งทับหัวเข่า แล้วก็เอาเอาเอาอย่างนี้นั่งปุ๊บเขาเอาขาเราเนี่ย เงี้ย เขาจับปุ๊บข้างหลังมันจะเป็นปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ๋อ
แป๊บเดียว ตอนแรกไปเนี่ยนั่งก็ไม่ได้นะ
เขาล็อกคืน เนี่ยนะ
ลุกก็ไม่เกือบไม่ได้อ่ะ
อ่า อ่า
เขาวัวเขากายภาพให้เรานาน นานอยู่พอแต่ลงมานั่งปุ๊บเขาว่า
อ่า
ลุกสิ เราก็ นั่งก่อนแล้วก็ลุกนั่งลุกปุ๊บมันยังมันยังฝืนอยู่ใช่ไหมเพราะว่ามันมัน
ครับ อ่า
มันเจ็บแรงอ่ะ ขึ้นไปค่าไอ้กายภาพบำบัดอีกทีนึง ทีนี้เอาลงมาปุ๊บนี่เดินจากคลินิกอู้ไปไกล ไปก็ลุงน้องเขาจะเดินตามไง
อ๋อ
เดินกลับเดินกลับก็เลยจนถึงทุกวันเนี้ยก็ไปกายภาพบำบัดหน่อย ทางงานนู้นเสร็จเลย
เรียบร้อยเลยนะ
เรียบร้อยเลย
ถ้าไม่ไปหาหมอคนนั้นนะ
ใช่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 
<laughs> โอ้ผู้ชมครับ แล้วก็ยังทำเกี่ยวหญ้าเหมือนเดิมนะ
มันเป็นไฟบังคับไง
อ๋อ
ไม่ทำก็วัวไม่มี ที่กินแล้ว
ครับผม แต่ผมดูแล้วนะ ก็ไม่ได้ใส่ทีละเยอะนะ
เนี่ยเขาแค่พอทำได้
อ่า พอทำได้นะ
เบาหน่อย
คือลูกชายไปทำงานอยู่ต่างประเทศ
ใช่ใช่
แล้วจังหวะที่เขากลับมาพอดีเลย
จังหวะพอดีเลย
เป๊ะเลย
เป็นเลยมายังไม่ถึงอาทิตย์เลยลูกชายมา ก็
อ๋อ
ทุกอย่างให้ลูกชายสานต่อไปเลย
<laughs> พ่อถือว่า เป็นช่วงพักผ่อนนะ
โอ้ถูกจังหวะเลย
โอ้ ครับผม อันนี้จะเอาหญ้าไปให้วัวใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าเชิญเลยครับ ถ้างั้น ผมน่าจะต้องช่วยคนละข้างดีกว่าไหม มา จะได้หนักเป็นเบานะ โอ้ มันไม่ธรรมดานะ เอาไปเลยไหมครับ หรือว่ายังไง
ให้เลย
อืม เมื่อกี้ที่คุณอาบอกว่า ถ้าเกิดนะ ไม่ไหวเนี่ยลำบากเลยนะ วัว
ตอนแรกคิดอยู่นะ ว่า
จาก
มันสะดุดทุกอย่างไง
<laughs> สะดุดอะไรบ้างครับ ในชีวิตที่เรา
ยกของหนักไม่ได้มันก็
อ่า
ในชีวิตมันก็เริ่ม ไอ้วัวก็ไม่รู้ใครจะเลี้ยงใครจะหาหญ้าให้มัน
อ่า ครับผม
ปุ๋ยก็ไม่รู้ใครจะหว่านให้
อ่า
ดีแต่ลูกชายมา
ครับผม
ก็เลยเบาไปหน่อยก็เลยทำได้
สะดุดหลายอย่างเหมือนกันนะ
โอ้ยเกือบจะทุกอย่างเลย
อืม จากคนปกติเนาะ
แต่คนปกติ
แล้วมาเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้เนี่ยอย่างนี้เลย <laughs> ต้องรับผิดชอบพวกนี้อีก
จากคนปกตินะผู้ชมครับ อ้าวผมเชื่อว่าวันแรกที่เป็นนี่ รู้สึกยังไงบ้างครับ
มันยังไงมันมันท้อเหมือนกันนะ จะขายก็เสียเสียเอสงสารมันนะ
มีจังหวะแวบหนึ่งเหมือนกันใช่ไหม ที่จะขายเนี่ย
คือมันเกือบจะทุกอย่างนะในในบ้านนะ
อ่า
มันมันมัน มันสะดุดหมดเลย
อ๋อ
มันไม่ใช่แต่แต่วัว
ครับผม
ช่วงนี้ช่วงทำงานด้วยช่วงปุ๋ยช่วงอะไรช่วง
อืม
หว่านปุ๋ยหว่านอะไร
ครับผม
ไหนจะหาหญ้า ยังไม่ยังไม่เอาไกลเท่าไหร่แล้วก็เอาใกล้ๆเท่านี้แหละ
อืม
พอลากขึ้นมาให้วัวได้
ครับผม
<laughs> มันสะดุด
อันนี้คือไฟบังคับนะ
ใช่แล้ว
ถ้าเกิดว่าอะไรที่มันไม่สำคัญจริงๆ คงไม่ได้ทำนะ ผมว่านะ
ใช่ไม่ไม่ได้ไม่ทำแล้ว
โอ้โหผู้ชมครับ ไม่ใช่เรื่องสูงนะ เลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรนะ
มันสะดุดทุกอย่างเลย
อืม ตอนที่เข้าโรงพยาบาลนี่คิดจะขายเหมือนกัน
ก็ยังคิดอยู่เพราะว่ามันไม่มีใครช่วยไง
อ๋อแล้วทำไมถึงได้ตี ซี่ซี่แซมแซมแบบนี้ครับ
โอ้แต่นี้ตอนแรกเอานู่นเอาตัวนู่นเข้ามาไว้อยู่ตรงกลาง
อ่า
ไอ้ตัวนี้อยู่ข้างๆตัวนู้นตัวนี้ก็อยู่ข้างๆนู่นไอ้ตัวเล็กมันเป็นแผลหมดเลยมันดันเข้ามามันก็เอาหัวเข้ามามันก็
อ่า ครับผม ชนกันเหรอ
ใช่ใช่เนี่ยไอ้ตัวเล็ก
อ๋อ
ตัวเล็กเป็นแผลเต็มตัวเลย
อ๋อนี่เหรอ
ใช่
เนี่ยถลอกนี้นะ
เต็มตัวเลย
อ๋อมันชนกันดิ
ซ้ายขวาเลย มันจะทำลายแต่ตัวนี้นี่ดูว่ามันเนี่ยฝั่งนี้
อืม อ่าแผลถลอกนะ
ตัวนู่นแหละสี่ตัวนู่นแหละมันทำร้ายื
อ ม
เลยว่า ตีกันปุ๊บเอามาไว้ฝั่งนี้ดีกว่า
ครับผมแบบนี้จบเลยนะ ไม่สามารถที่จะมุดหัวไปหากันได้แล้วนะ
มันมุดเข้ามาปุ๊บมันก็จะเอาแต่ตัวนู่นเลยเพราะว่ามันมันมันแคบไงอยู่ช่องกลางมันแคบทีนี้มันเอาไว้สองช่อง
อ่า ครับผม ท้องทุกแม่ยังครับนี่
ตัวนั้นท้องแล้วขาว ขาวใหญ่
ขาวใหญ่นะ
ท้องแล้ว
อันนี้ซื้อมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยไหมขาวใหญ่เนี่ย
ซื้อมาตั้งแต่ เป็นสาวตัวละห้าหมื่น
แพงๆ อ่าครับผม มีตัวผู้ไหมครับนี่
ตัวลูก ตัวแม่ขาวนะขายถึงแล้ว
ลูกตัวผู้นะ
ตัวผู้มันมันดื้อ
อ๋อ ครับผม
เลยว่าเอา ทิ้งไปก่อนยิง
อืม
คนเดียวด้วยหายาลำบาก
<laughs> เหนื่อยเลยผมว่านะ
ใช่
แล้วกลางวันได้เอามาผูกข้างนอกบ้างไหมครับนี่
แค่นี้ว่าจะทำรั้วก่อนนึงแต่ผูกอยู่ผูกอยู่
อ๋อมีหลักอยู่นะ
มีหลักอยู่
อ๋อพอได้เดินอยู่นะผมว่าเนาะ
วันนี้ไม่ได้เอาออกว่าว่าไปหว่านปุ๋ย
ครับผม ตอนนี้ก็ให้กินแค่หญ้ากับฟางเหมือนเดิม
ยาให้กินละห้ากระสอบ
ปก
ห้าหกกระสอบแล้วก็อันนี้ด้วย เมื่อเช้าก็ให้กิน
ปกติแล้วมันอิ่มไหมห้ากระสอบนี่
มันมันก็พออยู่ได้แต่ว่าเราเสริมฟางด้วยไง
ครับผม
เนี่ย ค่ำๆนี่ก็เริ่มแล้วฟางกองไว้
อ๋อ
ให้มันกินถึงสว่าง
เอาง่ายๆคือให้กินหญ้าเสร็จก่อน
ใช่
พอหญ้าเสร็จแล้วคอยให้ฟางเนาะ
ทีนี้ก็ทับฟางไว้
ครับผม
พรุ่งนี้เช้ามาปิดไฟ
อืม ครับผม
แค่นั้นแหละ
ไม่ได้มีอะไรพิเศษเหมือนเมื่อก่อนละ
โอ้มันไม่พิเศษเท่าไหร่หรอกเลี้ยงมันก็แค่นี้
<laughs>
ทำได้มันก็ทำได้อยู่
ครับผม
เลี้ยง หนึ่งตัวสองตัวมันก็เสียเวลาทำเท่ากับห้าหกตัวนั่นแหละ
หนึ่งตัวสองตัวนะ
ใช่
เสียเวลาเท่ากับห้าหกตัวเหมือนกัน
ใช่มันก็เดียวกันนั่นแหละเรา
อืม ครับผม
ถ้าได้เสียเวลาแล้วมันก็ต้อง เสียอยู่แล้วแหละคุ้มหน่อยถ้าไม่คุ้มก็เสียเวลาตัวเองด้วย
คุ้มหน่อย ครับผมทุกวันนี้ยังคิดว่าคุ้มไหมครับเลี้ยงวัว
ถามว่าคุ้มไหม มันยังไม่คุ้มหรอกแต่ว่ามันสงสารมันอะ คือยังไงก็ต้องเอาไว้นะ
อืม ครับผม คือขายไม่ได้แล้วกันเนาะ
ขายไม่ได้
ครับผมถ้า
เอาไว้อย่างนี้แหละ
ก็ต้องเก็บไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะ
เก็บอย่างนี้แหละ
ครับผม รอจังหวะ
มันต้องมีจังหวะมันต้องมีจังหวะแล้วสักวันหนึ่ง
อ่า คุณอาคิดว่าอีกสักกี่ปีอ่ะถึงจะขึ้นราคา
สองสองปีน่าจะ สองปีนะ
สองปีนะ
ใช่
ตอนนี้วัวแถวบ้านเราหายากยังเริ่มเริ่มเริ่มหมดหรือยัง
ช่วงนี้ มันเริ่มกระเตื้องแล้วนะ เริ่มหายากแล้ว
เริ่มหายากใช่ไหม
เพราะว่าบางคนมันก็ขายหมดแล้วไง
อ๋อ
บางคนเขาก็ว่าเอ๊ะเลี้ยงไปทำไม เลี้ยงไปก็ขาดทุน
อ่าแล้วคุณอาคิดยังไงครับ
ถ้าไม่เลี้ยงไม่รู้จะทำอะไรอยู่บ้าน
อืม
หญ้ามันก็พอหาได้อยู่
ครับผม
อยู่สวน ปลูกอยู่แถวติดห้วยก็ไล่กว่าแล้ว
อืมปลูกหญ้านะ
พูดถึงว่าลำบากมันไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าช่วงนี้มันลำบากหน่อยแค่นั้นแหละ
ครับผม
ช่วงหน้าฝน
เมื่อกี้ อืมเมื่อกี้คำพูดดีนะ เลี้ยง มันก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากมายเท่าไหร่นะ
ไม่ได้หรอก
อ่า
พอได้เนี่ยได้มูลมันไว้ทำปุ๋ยบ้าง
ครับผมอืม
นิดหน่อยแค่นั้นแหละ
พอเลี้ยงได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าถึงจะมีเงินหรือว่าอะไรนะ
ใช่
แต่ว่าคิดในใจว่ายังไงก็ต้องขึ้นแน่นอน <laughs>
ไม่ขึ้นก็มันให้แต่มัน พอพออยู่ได้อะ
ครับผม วันหนึ่งลงทุนค่าน้ำมันเท่าไหร่ครับ
โอ้ซื้อน้ำมันร้อยหนึ่งก็ เกี่ยวได้อยู่ประมาณสองวันสามวัน
อ๋อวันละห้าสิบบาทนะ ครับผมผมชอบนะที่บอกว่าไม่ต้องเกี่ยวไกลนะผมชอบมากเลยคำพูดนี้นะ ห้ามนะครับห้ามไปแบกหญ้าเกี่ยวไกลๆนะเดี๋ยวหลังจะไปก่อนนะ
เมื่อเช้าเมื่อเช้าก็จะมาเอาสองคนนะเอ้ยถอยถอยไป
<laughs>
นาเรามีอยู่ไปเอาข้างในไปไอ้ตัวข้างถนนไว้ให้เราดีกว่า
อ๋อ ครับผมไอคนที่จะมาเอาก็ไม่รู้ว่าคนจะตายอยู่แล้วนะอ้างจะมาเอาของกันอีกนะโอ้
ขอดิชี้เข้ามาคอกๆในนู่นดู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 ในคอกมันยังได้กินอยู่จะเอาอะไร
อืม อ๋อ